ณ ยอดเขากบวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พระธรรมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในการประกอบพิธีพุทธาภิเษก เหรียญพระร่วงหลังรางปืน ที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ และพระตำหนักพระมหาธรรมราชาที่ 1 พญาลิไทย ประดิษฐานณยอดเขากบวัดวรนาถบรรพต พร้อมด้วยนายชยันต์ สิริมาศ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยในพิธีได้มีการประกอบพิธีพราหมณ์ และพระเถราจารย์จำนวน 5 รูป เจริญภาวนาอธิษฐานจิต โดยประชาชนที่สนใจสามารถสั่งจองเหรียญพระร่วงหลังรางปืน ได้ที่วัดวรนาถบรรพต และที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์